โอเคก็สวัสดีผมยศริการ Stagflation นะผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Phantasy Star Online ทูนะผมก็ วันนี้เราจะมากับอยู่กับการที่เราจะเอา Texture และ Wizard นะผมซึ่งเป็นคลาสหลักคือ Texture ส่วนคลาสรองคือ Wizard นะผมนี่ค่า status ผมนะครับเครื่องสวมใส่อย่างเงี้ยครับผม ประมาณนี้ครับก็ใส่ของทั่วไปนะผมไม่มีอะไรมาก แล้วก็ เราจะไปต่อสู้กับบอสตัวตัวนะผมแบบว่าไปกันหนึ่งหนึ่งโซโล่เลยนะผมกับบอสที่ชื่อว่า ตัวนี้ครับ Bal lodos Bal lodos นะผม Bal lodos หรือเปล่านะอ่านนี้เปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าอ่านไม่ออกเหมือนกันนะผมเราจะไปหนึ่งหนึ่งกับมันนะผมซึ่งมาดูดีกว่าว่าผลจะเป็นยังไงนะผม แล้วจะมีสำหรับคลิปนี้จะเป็นการบอกจุดอ่อนบอสอะไรอย่างหลายๆอย่างที่แบบว่า เป็นจุดหลบบอสอะไรอย่างเงี้ยดีๆนะผมเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวรอถึงบอสแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลง <laughs> โอเคมาพูดถึงเรื่องบอสกันดีกว่านะผมก็ขั้นแรกครับผมบอสก็จะเป็นธาตุแพ้ธาตุไฟกับน้ำแข็งซึ่งเป็นธาตุที่ประหลาดนะโอเคคราวนี้มาหนึ่งหนึ่งแล้วอุ๊ยแต่ลงแค่คนเดียวนะผมไม่ถึงจะมีคนอยู่ในตี้แต่ลงคนเดียวอยู่ดีนะครับ มาดูดีกว่าว่าเป็นยังไง บอสธรรมดาจ้ารอดไป
เราไม่ เรามาอยู่ช่วยชุบเฉย
ไม่ตายหรอกเชื่อดิโซโล่อย่างเงี้ย เนี่ยระดับเซียนแล้วเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เดี๋ยวคอยดูขึ้น quest เคลียร์โหโหดอะโหดมากอะจริง
ๆไม่แน่ ตายเร็วๆนะเราอยากเข้าไปชุบแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจะแช่งเด็
<laughs> เหรอ
แต่ก็นานหน่อยอะเพราะว่า damage ไม่ได้แรงขนาดนั้น นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเรารอนายได้
ไม่ใช่ gunner นะเว้ย
กันเนอร์ก็นานเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวต้องยิงอัดปากบอสเนี่ยจะได้เร็ว หลบด้วยนะครับจังหวะไหนดูด้วยนะครับ skill ลงพื้นมาสีฟ้าที่พื้นหลบได้เลยนะ บอสจะมีเกล็ดสองชั้นนะผมเป็นเกล็ดสีสีข้างนอกสีฟ้ากับสีเหลืองนั่นเอง ถ้าบอสอยู่งี้นี่ไกลๆฉมวกสีฉมวกไฟฟ้าเนี่ย ฉมวกไฟฟ้านี่จะ delay ประมาณสามสิบวินะผมก็ยิงไปที่หน้าบอสบอสก็จะ stun อย่างนี้ แล้วก็อัด skill ใส่ปากบอสได้เลยนะผม ถ้ายิงใส่ปากบอสได้จะแรงกว่าปกตินะผมสังเกต damage ที่ขึ้นนะครับ แม่งมา skill ใหม่ใช้ตกที mana หายโหดร้ายมาก อะไรอะไปฟาร์มรอเหรอเนี่ย ครับผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมบอสไม่โหดอะไรมากนะแต่จังหวะที่บอสเลือดต่ำๆระวังด้วยนะครับ บอสจะปล่อยท่าแปลกๆออกมานี่หลบกันดีๆนะ
บอสจะเหมือนบ้าคลั่งมาก
ตอนนั้นเจอบอสแรคุณแบบเกือบชนะแล้วอะแต่แม่งสุดๆอะ จริงๆใช้ปืนใช้ damage เวทเรายิงก็ได้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่เซียนก็ใช้ปืนยิงไปครับ ไม่มีใครว่าอะไรนะผม อย่างผมนี่ใช้ปืนยิงเหมือนกัน สังเกตด้วยนะผมบอสมันปล่อย skill มาหลบดีๆนะครับอย่าไปยืนรับนะ ใครยืนรับนี่โคตรบ้า ไอ้ลูกไฟฟ้าไอ้ลูกไฟไอ้ลูกไฟฟ้าใหญ่ๆอ่ะที่ปล่อยจากหลังมันอะ หลอนมากอ่ะโดนทีหนึ่ง
ไม่แน่ในใจบอสอาจจะบอกว่ารับนะ
รับนะ โหดร้ายวะ ยิงเข้าหน้าถ้าเกิดตรงนี้ไม่ถึงก็เบียดไปยิงป้อมปืนหนึ่งก่อนก็ได้นะผมอุ้ยอุ้ย มาตรงกลางแล้วก็เหมือนเดิมครับเอาไฟฟ้ายิงเข้าเข้าหน้าไปเลยครับผม แต่ตอนช่วงแรกๆนี่ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงหลังแล้วไฟฟ้าเนี่ยพยายามจะเก็บพยายามเก็บมันไว้ใช้สกัด skill บอสดีกว่าพยายามอย่ามายิงมั่วซั่วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดบอส skill มาปุ๊บนี่โอกาสร่วงสูงมากถ้าลงคนเดียวได้แล้วนะผม ไอ้ลองกลับไปแบบสองเมื่อกี้ดิ มันมีคนด่าอยู่
กลับทำไม
ใครแม่งทำบอสเกิดแล้วไอ้นั่นวะฆ่าคนเดียววะไม่รอคนอื่นเลยรีบเหรอเมื่อกี้โดนด่าอยู่
ก็แกมันก็ไม่ดีจริงๆอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะเขาก็ยิงตั้งนานแล้วอ่ะมันเพิ่งมากันอ่ะ
ก็แกไม่รอคนอื่น
บอสจะงับนะครับหลบดีๆนะครับจังหวะนี้อาชีพอื่นก็หลบกันดีๆนะมันงับประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะผม หลบไม่หลบไม่พ้นนี่โดนแดกหัวแน่นอนนะครับเมื่อกี้ตาตาเมื่อกี้มีคนโดนกินไปแล้ว <laughs> คนแถวนี้แหละ
อะไร ไม่มี
มี ครับผม พยายามสังเกตนะครับบอสจะบอสประมาณก้าวถอยหลังนิดหน่อยนะผมแล้วค่อยใช้ท่ามันนะครับ ไม่เคยหักเข่าบอสได้เลยจริงๆตั้งแต่เล่นมา ล็อกหัวแล้วมันไม่มี skill ที่ทำที่ยิงถึง ดูนะครับบอสทำอะไรบอสอย่างนี้เข่าสีแดงบอสคือพอดพุ่งนะครับหลบนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ส่วนใหญ่บอสจะพุ่งไม่กลางแล้วก็สักฝั่งหนึ่งครับ ระวังด้วยบอสพุ่งกลางมีนะโดนมาแล้วนะ อะไรอะไอโดนระเบิดพิษเหรอนะ
ฮ่าไม่น่าออกไปตามที่แกบอกเลยอะ
อ้าวทำไมอะ
โดนพิษเลยเนี่ย
นี่ไงก็กินยาไปดิ อันนี้คือบอสจะพ่นน้ำนะครับเต็มตัวใช้ฉมวกอัดปากอัดปากบอสไม่ทันครับว้าวชิบหายแล้วโอ้ โอ้ยไปโอ้โหฉมวกว้าวเกือบแล้ว เกือบตายอะเมื่อกี้โอ้ย
โอ้ยแกเราอยากใช้ชุบแล้วอ่ะ
อย่าพึ่งยังไม่ตาย บอสพุ่งเหมือนเดิมครับบอสจะหมุนตัวหนึ่งรอบก่อนพุ่งนะผมแล้วก็หลบได้เลยนะครับผม แล้วก็หลบสามารถยิงสวนได้นะครับนี่ไงล่ะสุดยอด อันนี้บอสจะค่อยๆปล่อยตัวเองกลับมาเรื่อยๆนะผมก็ไม่มีปัญหาอะไรหลอยตูดได้เลยครับถุยโทษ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 หลอยหลังได้เลยครับผม ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นระยะ skill ก็เปลี่ยนฝั่งปืนยิงได้นะผมจะได้ save ตัวเองนิดหน่อย โอกาสร่วงสูงนะจ๊ะ บอสมุดน้ำไปนี่พยายามโดดออกมาก่อนนะผมอย่าเพิ่งไปกดยิงค้างไว้โอกาสที่บอสจะใช้ skill มั่วซั่วเยอะนะครับ บอสทำอะไรดูท่าทางแล้วปล่อยลูกแก้วแน่นั่นไงปล่อยลูกแก้วได้รีบยิงให้แตกนะครับอย่ายืนอย่าให้มันเข้าถึงตัวได้เด็ดขาดนะผมไม่งั้นนี่สนุกแน่ครับ ทันไหมทันไหมทันไหมทันนะผม อย่าให้อย่าให้ลูกแก้วถึงพื้นนะครับถึงพื้นนี่รับรองตายยกตี้แน่ๆมาคนเดียวก็ตายคนเดียวอ่ะ
แต่นี่เรามากันสองคนไง
ไม่ไม่ไม่แกอยู่ข้างนอก สังเกตข่าวบอสครับบอสพุ่งเหมือนเดิมนะผม มีโอกาสที่บอสเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ บอสจะพุ่งซ้ำสองครั้งนะผมฉะนั้นแล้วก็หลบกันดีๆนะบางทีตอนนั้นเจอสามครั้งก็มีเขาแดงๆขึ้นนะครับพุ่งสามครั้งอ่ะ ผมนี่หลอนเลย ครับผมใช้ปืนยิงไปเรื่อยๆครับ บอสพ่นน้ำอีกแล้วจ้า ว้าวอีกแล้ว บอสพ่นน้ำสามารถใช้ปืนยิงสกัดได้นะแต่ว่าผม skill ผมยิงพลาดสองครั้งแล้วครับแต่ยังดีหลบพ้นนะ ไหนเอ่ย บอสพุ่งอีกแล้วจ้า หลบไปเรื่อยๆครับบอสไม่ยากอะไรนะผมจะไปยากอีกทีตรงที่บอสเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง รับรองว่าหลบกันเพลินแหละตอนหลับต่ำกว่าสิบเปอร์เนี่ย จริงๆมันเป็นงูนะเว้ยใครไปเรียกมันหนอนโอ้เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวฉันว่าคนเรียกมันว่าหนอน
โทษโทษ คนแถวเนี้ย
จะพาดพิงสิ
<laughs> บอสจะมีการปล่อยลูกน้องมาด้วยนะผมก็ จัดการลูกน้องด้วยเพราะลูกน้องมันก็ใช่เล่นนะครับ อันตรายโคตร บอสทำอะไรอ่ะทำไมบอสนิ่งๆอ่ะอ๋อปล่อยลูกแก้วไม่มีอะไร บอสทำอะไรเอ่ย ปล่อยลูกแก้วนะครับหลบครับผมลูกแก้วจะติดตามตัวเรานะผมถ้าเกิดเกินระยะแล้วก็ไม่ตามนะผมแค่นี้เอง บายยิงบอลป้าย แตกกันหมดแล้วเนี่ยเกาะบอส
ตายยัง
ยังจะตายเองแล้วเนี่ย
พยาบาลไนติงเกลรอนานแล้วนะ
ยังยังไม่ตายใจเย็นๆเราตัวเรายังอยู่ ครับผมยิงไปเรื่อยๆครับผมไม่อยากใช้ฉมวกเพราะว่ามันมีโอกาสที่บอสจะใช้ skill อื่นๆแล้วมันทำให้ผมหลบไม่พ้นนะผมผมก็จะใช้ฉมวกเนี่ย skill อัดบอสไปนะผมบอสจะได้นิ่งๆ จะปล่อยลูกแก้วน้ำทำมาเดือดตึงกึ๋ยอะไรเหรอเฮ้ย ไม่ยากเย็นนะผมยิงไปเรื่อยๆ หาย overload ยังหายแล้วนะ ครับผมมาปิดฉากกันดีกว่าเนอะ มาเลย น่าจะตายแล้วล่ะครับจังหวะนี้ ตายสิขอร้องนะตายนะ ไม่ตายกูตายเองนะ ผม skill พลาดนะครับที่เกิดเป็นสายฟ้าขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าถ้าไฟใหม่ไอ้ skill ไฟใหม่เนี่ยมันใช้ mana ใช้ พี พี เยอะมากนะผม ทำให้ผมกดพลาดบ่อยๆ ถ้าทางงานเข้าแล้วครับ บอสทำอะไรเอ่ยน้ำน้ำลูกแก้วน้ำไม่ขอร้องบอสอย่า อย่าอย่าถึงพื้นได้โปรด อย่า โอ้ยทัน โอ้ย โอ้ย overload เลยปืนกำ ไปไหนแล้วเอ่ยบอส ลูกแก้วที่พ่นออกมาสามารถยิงทิ้งได้นะผมแต่พยายามอย่ายิงจะดีกว่าเพราะว่าโอกาสที่เราจะพลาดนั้นสูงนะครับถ้ายังไม่ชำนาญในการยิงมันนะผม แต่ว่าแต่ชำนาญแล้วเลยชำนาญแล้วยังไม่พ้นเรื่องมี ทำอะไรบอส สังเกตว่ามีลูกน้องบอสโผล่มาด้วยนะผมถ้าเกิดบอสมันเหมือนขยับตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ย ใกล้ตายแล้วครับ เหลือสิบเปอร์นะผม
นายอะเหรอ
ยังเรายังไม่ตายเห็นเลือดเราไหมเลือดเต็มหลอดอยู่
เอาเหรอ โอ
ขอร้องอย่าแช่ง
้
ขอร้องได้โปรดอย่าแช่ง
ชุบ ชุบในมือเราสั่นไปหมดแล้วว่า
<laughs> ยังไม่ตายขอร้องอย่าแช่งจะผ่านแล้ว คนเดียวโซโล่เนี่ยชิวๆเลยเห็นป่ะเทปซ่าสองห้าเจ็บมาก บอสสภาพแปลกๆครับเกิดอะไรขึ้น งับแน่นอนว่าแล้ว งับประมาณ สามสี่ ครั้งนะผมพยายามหลบดีๆนะครับ เรียบร้อยบอสตาย เฮ้ย
เย่
คนเดียวไปดิ
เย่ เย่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเย่
จบไปการ Solo Boss นะผมไม่เจอกันใหม่ part หน้าว่ามี Solo Boss ตัวไหนอีกนะผมสำหรับอ่าอาชีพผมเล่นวันนี้คือ Texture และ Wizard นะผม Main Texture Sub Wizard นั่นเองโอเค มาไอลงมาเอาของมา
วิโหได้ของฟรีอะ
เออไงล่ะเทพล่ะ ไปละ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ